ต้นงิ้วมีขนาดสูงถึง1โยชน์มีหนามยาว16องคุลีมีความร้อนแดงลุกเป็นแสงไฟสัตว์นรกเมื่อตกลงไปก็จะต้องตายไปด้วยความเย็นแต่ด้วยอำนาจของกรรมทำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งมาตลีเทพบุตรจึงขับรถม้าพาข้ามแม่น้ำเวตรณีเป็นแม่น้ำที่ตั้งขึ้นเพราะกรรมเป็นเหตุเมื่อสัตว์นรกกำลังจะดื่มน้ำน้ำนั้นก็กลับกลายเป็นแกลบไปในทันทีสวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องจะมาเล่าเรื่องนรกขุมย่อยๆของยมโลกค่ะเป็นขุมบริวารที่ลงโทษเหล่าสัตว์นรกมีการอธิบายเพิ่มเพื่อให้มีความเข้าใจของลักษณะการลงโทษจากกรรมชั่วที่จำเพาะเจาะจงมากขึ้นจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ ยมโลกยมโลกตามคติพุทธและศาสนาหรือลัทธิอื่นๆคือโลกหลังความตายเป็นดินแดนของผู้ที่กระทำบาปบางคติจะเชื่อว่าแดนยมโลกคือภพที่เชื่อมต่อระหว่างภพของมนุษย์กับภูมิอื่นๆค่ะยมโลกตามความเชื่อของแต่ละศาสนาหรือลัทธิจะมีความแตกต่างกันออกไปทั้งจำนวนขุมนรกลักษณะการลงโทษหรือผู้ที่ตัดสินโทษของคนตายแต่สิ่งที่ระบุไว้คล้ายกันก็คือแดนยมโลกนี้มีไว้สำหรับลงโทษทัณฑ์ผู้ที่กระทำชั่วหยาบช้าเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะตามคติพุทธยมโลกคือแดนตัดสินโทษของผู้ตายโดยมีพญายมราชเป็นผู้วินิจฉัยบาปหรือบุญของผู้ตายค่ะบางตำราระบุว่าในยมโลกนี้มีนรกขุมย่อยๆที่ล้อมรอบมหานรกเอาไว้อยู่ถัดจากอุสธานรกออกไปค่ะในบางคติจะถือว่านรกขุมย่อยๆของยมโลกนี้ก็คือนรกบริวารเช่นเดียวกับอุสธานรกนั่นเองค่ะแม้แต่ทางคติพุทธศาสนาเองความเชื่อของแต่ละนิกายเรื่องจำนวนขุมนรกก็ยังมีความแตกต่างกันเลยค่ะทางช่องจะขออนุญาตนำเสนอจำนวนยมโลกทั้ง10ขุมที่หาข้อมูลมาได้มาเรียบเรียงเล่าให้ฟังนะคะและอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นข้อมูลจากพระสุตตันตปิฎกในทุกขนิกายชาดกโดยลักษณะของนรกย่อยๆเหล่านี้ไม่ได้มีการระบุชื่อไว้โดยตรงในพระไตรปิฎกค่ะแต่มีแนวคิดรากฐานมาจากพระไตรปิฎกและอรรถกถาทางพุทธศาสนาที่ได้อธิบายนรกไว้8ขุมและมีนรกบริวารแตกแขนงออกไปอีกมากมายมีการขยายความเพิ่มเติมในคัมภีร์อื่นและในวรรณกรรมทางพุทธศาสนาได้อธิบายถึงโครงสร้างของนรกบริวารโดยถูกแบ่งย่อยเพิ่มเติมเพื่ออธิบายการลงโทษตามประเภทของกรรมชั่วที่จำเพาะเจาะจงมากขึ้นค่ะ ยมโลกหรือนรกขุมย่อยๆนี้มี10แบบ นรกขุมย่อยเหล่านี้จะล้อมรอบมหานรกทั้ง10ทิศ ทิศละ10ขุม ดังนั้นมหานรกทั้ง8ขุมจะมียมโลกทั้งหมด320ขุมเลยค่ะ นรกบริวารนี้จะมีความโหดร้ายและมีความทุกข์ทรมานจากโทษทัณฑ์ที่เบากว่าแดนของมหานรกค่ะ แบ่งออกเป็น10แบบคือ 1. โลหะกุมพีนรก คือนรกหม้อเหล็กร้อน มีลักษณะเป็นหม้อเหล็กขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยน้ำร้อนเดือดพล่านอยู่ตลอดเวลา นายนิรบาลจะจับที่เท้าของสัตว์นรก เอาเท้าขึ้นข้างบน เอาหัวลงข้างล่าง แล้วโยนลงไปในหม้อเหล็กร้อนนี้ สัตว์นรกจะได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัส บางครั้งนายนิรบาลจะเอาเชือกเหล็กแดงที่ลุกเป็นไฟ มารัดคอของสัตว์นรกแล้วบิดจนคอขาด และจะยังไม่ตายกลับมามีชีวิตใหม่ โดนลงโทษทัณฑ์อยู่แบบนี้ซ้ำๆจนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เชื่อว่าเป็นผลของการทำปาณาติบาตค่ะ เป็นผู้ที่ชอบฆ่าสัตว์เป็นประจำค่ะ แบบที่2 สิมพลีนรก คือนรกป่าไม้งิ้วที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม นรกขุมนี้เต็มไปด้วยสัตว์นรกชายหญิง สัตว์นรกจะถูกนายนิรบาลไล่ทุบตีด้วยหอกและอาวุธนานาชนิด ไล่สัตว์นรกให้หนีและปีนขึ้นไปอยู่บนต้นงิ้ว เมื่อไปถึงยอดต้นงิ้วก็จะมีแร้งที่มีปากเป็นเหล็กคอยจิกถึงอวัยวะของสัตว์นรกกินเป็นอาหาร สัตว์นรกบางตนจะล่วงตกลงมาจากต้นงิ้ว ก็จะโดนนายนิรบาลที่อยู่ด้านล่าง ใช้อาวุธไล่ทิ่มแทงจนได้รับบาดเจ็บ และถูกต้อนให้ปีนขึ้นไปบนต้นงิ้วตามเดิม หรือสัตว์นรกบางตนก็จะโดนสุนัขนรกตัวใหญ่ที่อยู่ใต้ต้นงิ้วกำลังคอยลุมกัดกินเนื้อของสัตว์นรกเหล่านี้ และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมยังไม่สิ้นสุดค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เชื่อว่าเป็นผู้ที่ผิดศีล กาเมสุมิจฉา เป็นหญิงหรือชายที่ชอบคบชู้ ชอบนอกใจคู่ครองของตนเองค่ะ ส่วนในเทวทูตสูตรระบุว่า ป่าไม้งิ้วนี้ตั้งอยู่รอบๆกุกุระนรกค่ะ เป็นป่าไม้งิ้วขนาดใหญ่ต้นงิ้วมีขนาดสูงถึง1โยชน์ มีหนามยาว 16 องคุลี มีความร้อนแดงลุกเป็นแสงไฟ นายนิรบาลจะบังคับให้สัตว์นรกปีนขึ้นลงต้นงิ้วที่มีความแสบร้อนนี้อยู่ตลอดเวลา สัตว์นรกจะได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัส และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่กรรมยังไม่สิ้นสุดค่ะ 3. อสินักขนรกในนรกขุมนี้ สัตว์นรกจะมีรูปร่างแปลกพิลึก มีเล็บมือเล็บเท้าที่ยาวแหลม สัตว์นรกในขุมนี้จะรู้สึกหิวโหยอย่างมาก และจะเอาเล็บนี้ตะกุยเนื้อหนังของตนเองกินเป็นอาหาร มีชีวิตอยู่แบบนี้ตลอดจนกว่าจะสิ้นกรรมชั่วค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ชอบลักเล็กขโมยน้อย ชอบลักขโมยของผู้อื่น ชอบขโมยของสาธารณะ หรือขโมยสิ่งของที่ถวายแด่วัดเป็นต้นค่ะ 4. ตามะโพธกะนรก เป็นนรกที่มีหม้อต้มน้ำทองแดง ในน้ำทองแดงนั้นยังมีก้อนกรวดและก้อนหินปะปนอยู่ นายนิรบาลจะจับสัตว์นรกนอนหงายบนแผ่นเหล็กแดงร้อน แล้วเอาน้ำทองแดงพร้อมก้อนกรวดกรอกเข้าปากของสัตว์นรก สัตว์นรกจะทรมานจากน้ำทองแดงนั้น เมื่อโดนทรมานจนตายก็จะกลับมามีชีวิตใหม่ และถูกทรมานแบบนี้อยู่ซ้ำๆจนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่ชอบดื่มสุราเมรัยและสิ่งมึนเมา แสดงอาการคล้ายคนบ้า ดื่มหนักเป็นประจำจนขาดสติเป็นต้นค่ะ 5. อโยคุระนรก นรกขุมนี้จะเต็มไปด้วยก้อนเหล็กแดงร้อนอยู่เต็มพื้นที่ สัตว์นรกขุมนี้จะมีความหิวโหยอย่างแสนสาหัส สัตว์นรกเหล่านั้นจะมองเห็นก้อนเหล็กแดงนั้นเป็นอาหารอันโอชะ และจะรีบแย่งกันกิน พอกลืนก้อนหินนี้ลงไป ความร้อนของก้อนเหล็กนี้จะไปแผดเผาในท้องและลำไส้ สัตว์นั้นจะได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส และจะยังไม่ตายใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับความหิวโหยแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์มีความโลภยักยอกทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของตนเอง ชอบยักยอกทรัพย์จากเงินบริจาคหรือทรัพย์ที่ได้จากการกุศลเป็นต้นค่ะ 6. ปิสกะบัพพตะนรก เป็นนรกที่มีภูเขาใหญ่ตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ เป็นภูเขาที่เคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา ภูเขาทั้งสี่ลูกนี้จะมากลิ้งบดทับร่างของสัตว์นรกให้ตาย และเมื่อภูเขากลิ้งผ่านไป ร่างของสัตว์นั้นก็จะกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง สัตว์นรกจะโดนภูเขากลิ้งทับร่างอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสจนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่มีอำนาจ แต่ประพฤติตนไม่เหมาะสมใช้อำนาจในทางที่ผิด ชอบกดขี่ข่มเหงผู้อื่น ทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้คนส่วนใหญ่เป็นต้นค่ะ 7. ทุสะนรก เป็นนรกที่สัตว์นั้นจะรู้สึกกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา วิ่งไปทั่วขุมนรก เมื่อเห็นว่ามีสระน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำเย็นและใสสะอาด ก็รีบวิ่งลงไปกินน้ำ พอสัตว์นรกดื่มน้ำในสระเข้าไป เมื่อน้ำตกถึงท้อง ก็กลายเป็นแกลบทันที และแกลบนั้นก็ลุกเป็นไฟ เผาไหม้ท้องและลำไส้ของสัตว์นรก ทำให้ได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส เมื่อตายแล้วก็จะกลับมามีชีวิตใหม่ และใช้ชีวิตวนเวียนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่ชอบคดโกงผู้อื่น เป็นพ่อค้าที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต เอาเปรียบผู้อื่นเพราะความโลภของตนเองเป็นต้นค่ะ 8. สีตะโลสิตะนรก เป็นขุมนรกที่มีน้ำเย็นเยือก สัตว์นรกเมื่อตกลงไปก็จะต้องตายไปด้วยความเย็น แต่ด้วยอำนาจของกรรมทำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และจะรีบพากันขึ้นมาถึงบนฝั่ง แต่สุดท้ายก็จะโดนนายนิรบาลจับสัตว์นรกเหล่านั้นโยนลงไปในน้ำเย็นอีกครั้ง วนเวียนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เชื่อว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์นั้น เป็นผู้ที่มีจิตใจบาป ชอบจับสัตว์เป็นๆลงในบ่อเหว จับกดน้ำ หรือมัดสัตว์ให้จมน้ำตาย หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและตายเพราะน้ำเป็นต้นค่ะ 9. สุนัขนรก เป็นขุมนรกที่เต็มไปด้วยสุนัขนรก บรรดาเหล่าสุนัขนรกจะมีรูปร่างใหญ่โตและดูน่ากลัว มีเสียงเห่าที่ดุดันดังไปทั่ว สัตว์นรกที่อยู่ในขุมนี้จะโดนสุนัขนรกไล่กัดอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้บนท้องฟ้ายังปรากฏว่ามีฝูงนกกา นกแร้ง และนกที่มีรูปร่างแปลกประหลาด มีปากและเท้าเป็นเหล็ก บินมารุมจิกกินเนื้อของสัตว์นรกอีก สัตว์นรกเมื่อโดนไล่กัดกินจนตาย ก็จะกลับมามีชีวิตใหม่ และโดนไล่กัดกินเป็นอาหารอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นคนที่ชอบด่าว่าบุพการี ด่าว่าผู้ใหญ่ในสกุล ด่าว่าผู้ทรงศีล ชอบด่าว่าผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเป็นต้นค่ะ 10. ยันตะปาสนะนรก เป็นนรกที่มีภูเขาสองลูกที่กระทบเข้าหากันเป็นจังหวะ เหล่านายนิรบาลจะจับสัตว์นรกโยนเข้าไประหว่างเขาทั้งสองลูก เมื่อร่างของสัตว์นรกตกลงไป ภูเขาสองลูกก็จะมากระทบกันทันทีทำให้ร่างของสัตว์นรกแหลกละเอียดจากแรงกระแทกของภูเขานั้น เมื่อตายแล้วก็จะเกิดมามีชีวิตใหม่ และโดนนายเนรบาลจับโยนลงไปในช่องภูเขานี้อีก วนเวียนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่ชอบทุบตีทำร้ายผู้อื่น ชอบใช้ความรุนแรงทำร้ายคนอื่น ผู้ที่ชอบทุบตีคู่ครองของตนเองเป็นต้นค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ อ้างอิงมาจากพระสุตตันตปิฎกทุกขนิกายชาดกค่ะ มีการอธิบายลักษณะโทษทัณฑ์ที่สัตว์นรกได้รับ และกรรมที่ส่งผลให้ต้องได้รับโทษทัณฑ์ที่แสนทรมานนี้ ผ่านเรื่องราวของพระเจ้าเนมิราชและมาตลีเทพบุตรที่เดินทางผ่านแม่น้ำเวตรณีในแดนนรกภูมิค่ะ โดยอาศัยรถม้าที่ท้าวสักกะเป็นผู้เนรมิตให้พระเจ้าเนมิราช เพราะมีมาตลีเทพบุตรเป็นเทพสารถีคอยขับรถม้าให้ พระเจ้าเนมิราชอยากทอดพระเนตรเส้นทางที่อยู่ของเหล่าผู้ที่ทำบาปและทำบุญค่ะ และขอเลือกเดินทางไปดูเส้นทางของผู้ที่กระทำบาปก่อน มาตลีเทพบุตรจึงขับรถม้าพาข้ามแม่น้ำเวตรณี เป็นแม่น้ำที่ตั้งขึ้นเพราะกรรมเป็นเหตุ และเป็นแม่น้ำที่ข้ามได้ยาก เป็นน้ำด่างที่มีความร้อนเดือดพล่านดั่งเปลวเพลิง พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกตกอยู่ในแม่น้ำเวตรณีนี้ จึงทูลถามมาตลีเทพบุตรว่าสัตว์เหล่านั้นทำบาปกรรมอะไรจึงตกแม่น้ำเวตรณีนั้น มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้ครั้นเป็นมนุษย์เป็นผู้มีกำลังทำกรรมอันบาปชอบเบียดเบียนทำร้ายหรือด่าว่าผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าทำกรรมหยาบช้าทำบาปมากจึงตกแม่น้ำเวตรณีนี้เจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นฝูงสุนัขดำสุนัขด่าง ฝูงแร้ง ฝูงนกกาที่มีปากเป็นเหล็กมีความน่ากลัวมากกำลังรุมกัดกินจิกเนื้อของสัตว์นรกอยู่ มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้นเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ตระหนี่เหนียวแน่นมีธรรมลามกมักบริพาทด่าว่าเบียดเบียนสมณะและพราหมณ์เป็นผู้มีกรรมหยาบช้าจึงถูกฝูงรุมจิกกินเจ้าค่ะ จากนั้นพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกที่มีร่างกายลุกโชนกำลังเดินเหยียบแผ่นดินที่เป็นเหล็กและมีความร้อนแดง จากนั้นจะโดนนายนิรบาลทุบตีด้วยกระบองท่อนเหล็กอันร้อนทำให้ได้รับความเจ็บปวด มาตลีเทพสารถีจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ชอบพูดเบียดเบียนผู้อื่น ชอบด่าว่าชายหรือหญิงผู้มีศีลมีธรรมอันสูง ชอบใส่ร้ายผู้อื่นทั้งที่ไม่มีความผิด จึงถูกรุมทุบตีด้วยกระบองเหล็กเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกตกอยู่ในหลุมถ่านเพลิง ถูกไฟไหม้ร่างไปทั่ว ร้องครวญครางอยู่ตลอดเวลา มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้นเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่ชอบโกงทรัพย์สินของผู้อื่น โกงทรัพย์สินส่วนรวม เป็นผู้นำแต่ทำการคดโกง หลอกลวง เอาทรัพย์สินของส่วนรวมมาเป็นของตน จึงต้องตกอยู่ในหลุมถ่านเพลิง มีไฟติดทั่ว เป็นเช่นนี้ตลอดเจ้าค่ะต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นหม้อเหล็กใหญ่ มีไฟติดทั่ว ลุกโพลงอยู่ตลอดเวลา สัตว์นรกจะถูกนายเนรบาลจับห้อยหัว แล้วโยนดิ่งลงไปในหม้อเหล็กใหญ่นั้น มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ชอบเบียดเบียน ผู้ที่ชอบทำร้ายสมณะและพราหมณ์ผู้มีศีล เป็นผู้ที่ทำกรรมหยาบช้า ทำบาปแล้วจึงโดนจับห้อยหัว โยนดิ่งลงไปในหม้อเหล็กใหญ่นี้เจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นนายนิรบาลผูกคอสัตว์นรกด้วยพลวนเหล็กอันลุกโพลง ฉุดกระชากลากลงไปในน้ำร้อน หรือสัตว์นรกจะถูกนายนิรบาลตัดที่ศีรษะ แล้วโยนลงไปในน้ำร้อน มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ชอบสร้างกรรมชั่ว ชอบจับสัตว์มาฆ่า ชอบจับนกมาฆ่า จึงถูกตัดศีรษะเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นพื้นที่ที่มีแม่น้ำมาก แม่น้ำเหล่านี้มีฝั่งที่ไม่ลึก มีท่าน้ำที่งดงาม มีน้ำไหลอยู่เสมอ สัตว์นรกเมื่อถูกความร้อนแผดเผาจึงรู้สึกกระหายน้ำ และอยากจะดื่มน้ำลงไป เมื่อสัตว์นรกกำลังจะดื่มน้ำ น้ำนั้นก็กลับกลายเป็นแกลบไปในทันที มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้นเป็นมนุษย์ทำการงานไม่บริสุทธิ์ ไม่มีความซื่อสัตย์ ค้าขายเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เช่น เอาข้าวลีบปนกับข้าวเปลือกแล้วขายให้แก่ผู้ซื้อ เมื่อสัตว์นรกเหล่านั้นกระหายน้ำจะดื่มน้ำ น้ำนั้นจึงกลายเป็นแกลบไปเจ้าค่ะจากนั้นพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นนายนิรบาล ใช้หอก ลูกศรและโตมร แทงเข้าที่ข้างลำตัวทั้งสองของสัตว์นรกนั้น สัตว์นรกเหล่านั้นจะร้องครวญครางอยู่ตลอดเวลา มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่การงานไม่ดี ทำอาชีพทุจริต ลักทรัพย์สินของผู้อื่น ทั้งเงิน ทอง อาหาร หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง แล้วเอามาเลี้ยงชีพของตน จึงถูกนายนิรบาลแทงด้วยหอกเข้าที่ตัวเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกถูกนายนิรบาลล่ามคอไว้ บางตนถูกนายนิรบาลหั่นแล้วสับในท่าที่นอนอยู่ มาตลีเทพบุตรจึงกราบทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่คอยฆ่าแพะ ฆ่าสุกร ฆ่าสัตว์ ฆ่าเพื่อการปศุสัตว์ แล้ววางขายเพื่อเลี้ยงชีพ สัตว์นรกจึงถูกนายนิรบาลจับหั่นเป็นท่อนๆเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นห้วงน้ำที่เต็มไปด้วยอุจจาระและปัสสาวะ เป็นน้ำที่ไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นฟุ้งกระจายไปทั่ว สัตว์นรกจะถูกความหิวครอบงำ จนต้องยอมกินอุจจาระและปัสสาวะนั้น มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์มักก่อเหตุเกลี้ยกล่อมรังแกผู้อื่น รังแกมิตรสหาย ตั้งใจเบียดเบียนผู้อื่นทุกเมื่อ เป็นคนอันธพาล จึงต้องมากินอุจจาระและปัสสาวะที่ไม่สะอาดนี้เจ้าค่ะ จากนั้นพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นห้วงน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำเลือดและน้ำหนอง เป็นน้ำที่ไม่สะอาด มีกลิ่นเน่าบูด มีกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งไปทั่ว สัตว์นรกที่ถูกความร้อนแผดเผาจะมีความหิวกระหายน้ำ จึงต้องยอมดื่มน้ำเลือดน้ำหนองนี้เข้าไป มาตลีเทพสารถีจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้นเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่ฆ่าบุพการีหรือฆ่าพระอรหันต์ เป็นผู้ที่ทำบาปหนัก จึงต้องมาคอยดื่มเลือดและน้ำหนองเป็นอาหารเจ้าค่ะ จากนั้นพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นเหล่าสัตว์นรกโดนนายนิรบาลใช้เบ็ดตกและเกี่ยวโดนที่ลิ้นของสัตว์นรก ส่วนผิวหนังของสัตว์นรกก็จะโดนนายนิรบาลลากด้วยตะขอเหล็ก สัตว์นรกพวกนั้นดิ้นเหมือนปลาที่โดนโยนขึ้นบก ร้องไห้น้ำลายไหล มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำหน้าที่เป็นผู้ตีราคาสิ่งของ โกงราคาซื้อขายที่ไม่เป็นธรรม เพราะความโลภในทรัพย์สิน แล้วปกปิดความโกงของตนเองไว้ เหมือนดั่งผู้ตกปลาที่เอาเหยื่อเกี่ยวปกปิดเบ็ดเอาไว้ สัตว์นรกเหล่านี้จึงต้องมากลืนกินเบ็ดพระเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกหญิง มีร่างกายแตกเยิ้ม เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดและหนอง ถูกฝังไว้ในพื้นดินตลอด พยายามยกแขนร้องครวญครางอยู่เสมอ จากนั้นจะมีภูเขาไฟลุกโชติช่วงทั้งสี่ทิศกลิ้งมาบดขยี้ร่างของหญิงนั้น มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นหญิง มีการงานไม่บริสุทธิ์ ไม่สุจริต ทำตัวเป็นนักเลง ประพฤติตนไม่เหมาะสม ทอดทิ้งสามี คบหาชายอื่น เพราะชอบความเริงรมย์และชอบเล่นสนุก จึงถูกบดขยี้ร่างด้วยภูเขาไฟที่ลุกโพลงเจ้าค่ะ จากนั้นพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นนายนิรบาลจับเท้าของสัตว์นรก จับหัวห้อยแล้วโยนลงไปที่พื้นของนรกเบื้องล่าง มาตลีเทพสารถีจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ทำกรรมไม่ดี เป็นชายที่ล่วงละเมิดหญิงอื่น เป็นชายที่ชอบล่วงละเมิดภรรยาของชายอื่น เปรียบเสมือนผู้ลักพันธะอันสูงสุดของผู้อื่น จึงโดนนายนิรบาลจับแล้วโยนพุ่งลงพื้นมหานรกแบบนี้เจ้าค่ะ สุดท้ายพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นเหล่าสัตว์นรกที่มีรูปร่างน้อยใหญ่ มีท่วงท่าที่แตกต่างกัน มีรูปร่างที่สุดแสนจะน่ากลัว มีทุกขเวทนาที่ร้ายแรงมาก มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิสุดแสนจะชั่ว มีมิจฉาทิฏฐิอันลามก หลงทำชั่วด้วยความคุ้นเคย และชอบชักชวนผู้อื่นให้ทำชั่วด้วย ทำให้ผู้อื่นมีมิจฉาทิฏฐิไปด้วย จึงต้องเสวยทุกขเวทนาที่ร้อนแรงเช่นนี้เจ้าค่ะ จบแล้วค่ะ เรื่องราวของนรกขุมย่อยๆ ที่ทางช่องพยายามเรียบเรียงหาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง ถ้ามีเนื้อหาหรือข้อความใดพูดผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พบกัน EP หน้าค่ะ